สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวใกล้ตัวที่หลายคนอาจมองข้าม วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่กินใจพ่อแม่ทุกคนครับ นั่นคือ ลูกมาเกิดเพราะอะไร ทำไมลูกบางคนถึงเลี้ยงง่ายเหมือนเทวดาตัวน้อย แต่บางคนกลับทำให้เราต้องเสียน้ำตาได้แทบทุกวัน คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่โชคชะตา และไม่ใช่ฟ้าลิขิต แต่มันคือกฎแห่งกรรมครับ กรรมในที่นี้ไม่ใช่เรื่องลี้ลับหรือการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่มันคือร่องรอยของการกระทำที่ฝังอยู่ในจิตใจ ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปดึงดูดใครเข้ามาในชีวิต ลูกไม่ได้เลือกพ่อแม่ด้วยความบังเอิญ และพ่อแม่ก็ไม่ได้ลูกมาด้วยความบังเอิญเช่นกันครับ จิตที่มาเกิดกับเรานั้นมีกระแสกรรมหรือความถี่ที่ใกล้เคียงกันจนดึงดูดเข้าหากัน พระท่านบอกว่าลูกที่มาเกิดมีหลายประเภทครับ บางคนมาเพื่อใช้หนี้กรรม คือมาทดแทนบุญคุณ เลี้ยงง่าย กตัญญู บางคนมาในฐานะเจ้าหนี้ คือมาเพื่อทวงคืน ทำให้พ่อแม่รู้สึกว่าให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ หรือเหนื่อยล้าเงินถูกดูดพลังชีวิต แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบกรรมผสมครับ คือมีทั้งรักทั้งขัดแย้งปนกันไปครับ สิ่งสำคัญที่อยากให้คุณผู้ฟังลองปรับมุมมองดูคือ ลูกไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของเรา และเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเติมเต็มความฝันที่พ่อแม่ทำไม่สำเร็จ แต่ลูกคือกระจกเงาครับ เขามาเปิดเผยกิเลสที่ซ่อนอยู่ในใจเรา ทั้งความโกรธ ความอยากควบคุม และความกลัวเสียหน้า ถ้าลูกดื้อแล้วเราโกรธ นั่นแหละครับ คือบทเรียนที่ธรรมะส่งมาให้เราฝึกขันติและสติครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือกรรมทางใจครับ พ่อแม่หลายคนไม่เคยดุด่าลูกเลย แต่กลับสร้างกรรมหนักผ่านความคาดหวัง ความคาดหวังที่แฝงด้วยความอยากให้ลูกเป็นอย่างใจเรานั้น ในทางธรรมคืออุปาทาน หรือการยึดมั่นถือมั่นครับ จิตของเด็กสัมผัสได้ลึกกว่าคำพูดนะครับ ลูกหลายคนบอบช้ำจากสายตาหรือความเงียบที่บอกว่าเขายังดีไม่พอสำหรับพ่อแม่ เมื่อเราปล่อยลูกจากความคาดหวังได้ ความรักที่บริสุทธิ์ถึงจะเกิดขึ้นจริง ๆ ครับ แล้วเราจะเลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้เป็นการสร้างกรรมใหม่ซ้อนกรรมเก่า คำตอบง่ายๆ แต่ทำยากหน่อย คือการหยุดหนึ่งจังหวะก่อนตอบสนองครับ ก่อนจะด่า ก่อนจะตี ให้หยุดดูว่าอารมณ์นั้นคือผลของกรรมเก่า หรือเรากำลังจะสร้างเหตุของกรรมใหม่ ถ้าเราหยุดได้หนึ่งครั้ง กรรมใหม่ก็ไม่เกิดหนึ่งครั้งครับ สุดท้ายนี้อยากให้มองว่าบ้านคือสำนักปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดครับ ลูกดื้อคือทุกข์ ความอยากให้ลูกหายดื้อคือเหตุแห่งทุกข์ และการที่เรารู้เท่าทันใจตัวเองจนสงบได้ นั่นคือทางพ้นทุกข์ครับ จำไว้นะครับว่าพ่อแม่ไม่ใช่ผู้กำหนดชะตาชีวิตลูก แต่เป็นเพียงผู้ให้ที่พักชั่วคราวแก่กระแสกรรมหนึ่ง หน้าที่ของเราคือการเป็นแบบอย่างที่ดี เลี้ยงลูกด้วยเหตุผลและเมตตา เพื่อไม่ให้เป็นการเบียดเบียนกันอีกต่อไปครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังมองหน้าลูกด้วยความเข้าใจและหัวใจที่เบาสบายขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ